สวัสดีค่ะ พบกับวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประจำสัปดาห์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์แห่งการประชุมของธนาคารกลางที่สำคัญหลายแห่งทั่วโลกนะคะ ทั้งในฝั่งของตะวันตกแล้วก็ฝั่งเอเชียด้วย ซึ่งสิ่งที่ตลาดจับตามองกันมาตลอดตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยในการประชุมเนี่ยก็ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งที่เหลือของปีอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการลงรายละเอียดกันในลำดับถัดไปค่ะ ขณะที่ในฝั่งตลาดหุ้นนะคะ ก็ค่อนข้างผันผวนค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจัยมาจากสถานการณ์ความขัดแย้งในเรื่องของรัสเซียและยูเครนนะคะ โดย เราจะเห็นว่ามีการเจรจากันไปค่อนข้างหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดของสถานการณ์นี้นะคะ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังเข้ามากดดันตลาดหุ้นต่อเนื่องค่ะ ขณะที่ในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีปัจจัยเฉพาะด้วยนะคะ อย่างจีนเองเนี่ยสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ลงแรงมากในต้นสัปดาห์นะคะ แล้วก็กลับมาปรับขึ้นได้ค่อนข้างเยอะในช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์ค่ะ หรือว่าสหรัฐเองเนี่ยภายในวันเดียวกันเนี่ยก็ปรับขึ้นลงแรงเช่นเดียวกันนะคะ ก็ ช่วงนี้เนี่ยความไม่แน่นอนในตลาดหุ้นเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยจะเห็นความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่ค่อนข้างผันผวนค่อนข้างมากค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ในฝั่งเอเชียเนี่ยตัวนิเคอิสามารถปรับ เพิ่มขึ้นได้ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ โดยนิเคอิเนี่ยถ้าเทียบรายสัปดาห์เนี่ยก็ปรับปรับตัวเพิ่มขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะ แล้วก็ปิดตลาดไปที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด จุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะก็มีอัปเดตสถานการณ์โควิดภายในญี่ปุ่นนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยรัฐรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะมีการยกเลิกมาตรการกึ่งฉุกเฉินที่ใช้รับมือโควิด สิบเก้า นะคะ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากการที่โรคระบาดในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มชะลอตัวลงแล้วนะคะ ขณะที่ฝั่งจีนและฮ่องกงเนี่ยถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงเนี่ยผันผวนค่อนข้างมากนะคะช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในในประเทศจีนที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการล็อกดาวน์เมืองที่สำคัญสำคัญ แต่ว่าช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์เนี่ยดัชนีปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หลักๆมาจากถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีจีนค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีจีนเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าทางจีนนะคะ มีแผนที่จะใช้มาตรการต่างๆ เพื่อกระตุ้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็จะมีการประกาศมาตรการที่เอื้ออำนวยต่อตลาดหุ้นด้วยนะคะ ซึ่งถ้อยแถลงดังกล่าวเนี่ยก็เลยไปคลายความวิตกกังวลของนักลงทุนในช่วง ต้นสัปดาห์ที่มีการเทขายไปนะคะ โดยเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเนี่ยถ้าเทียบรายสัปดาห์เนี่ยตอนนี้ก็ปรับตัวลดลงไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ week on week ตอนนี้ดัชนีอยู่ที่ สามพ พันสองร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะคะ แต่ว่าระหว่างสัปดาห์เนี่ยมีการร่วงลงไปถึง หนึ่งร้อย กว่าจุด หรือว่าลบลงไปค่อนข้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะคะ ในระหว่างสัปดาห์ แต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาปิดได้ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด จุดค่ะ ขณะที่ตัวดัชนีหางเซ็งนะคะ ถ้าเทียบรายสัปดาห์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้ค่ะ ตอนนี้ดัชนีอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง จุดนะคะ ระหว่างวีคเนี่ยตัวหางเซ็งเนี่ยร่วงลงไปค่อนข้างแรงมากๆนะคะ สองวันติดต่อกันก็มีวันที่ร่วงลงไปพันกว่าจุดด้วย อ่า มี มีร่วงลงไปพันกว่าจุดด้วยนะคะ ก็ปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ผันผวนค่อนข้างมากค่ะ ก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้มาดูกันนะคะ ว่าตลาดหุ้นจีนจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ โดยสถานการณ์โควิดในจีนตอนนี้นะคะ ก็มีถ้อยแถลงของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะ ที่มีการกล่าวประชุมในคณะกรรมการกรมกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ พูดเป็นทำนองว่าจีนเนี่ยจะมีการมุ่งมั่นบรรลุเป้าจะควบคุมโควิด สิบเก้า ให้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจน้อยที่สุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ประธานาธิบดีออกมาพูดในทำนองนี้นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยจีนจะใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์มาโดยตลอดนะคะ ก็จะกระทบต่อเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะ ว่าจากนี้เนี่ยนโยบายหรือว่าการปรับเปลี่ยนวิธีการเกี่ยวกับโควิดของจีนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวก็จะกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นด้วยนะคะ ในฝั่งของไทยก็ภาพคล้ายๆกับตลาดหุ้นจีนนะคะ ก็คือในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยตลาดปรับตัวลงลงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์ค่ะ ทำให้ เซ็ต Index นะคะ บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อนค่ะ แล้วก็ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยในสัปดาห์ก่อนเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ถ้าเทียบสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ลดลงมาประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ปัจจัยหลักๆนะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยก็กังวลเกี่ยวกับพวกวิกฤตรัสเซียยูเครนที่ยังยืดเยื้อรวมถึงการล็อกดาวน์ของตลาดของฝั่งจีนนะคะ แต่ว่าตลาดเนี่ยก็กลับมาทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ แล้วก็ปิดบวกไปอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคค่ะ เนื่องจากว่ามีนักลงทุนต่างชาติรวมถึงผลประชุมเฟดเนี่ยออกมาเป็นไปตามคาดนะคะ แล้วก็ถ้อยแถลงของพาวเวลเนี่ยค่อนข้างออกมา ชัดเจนก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ในฝั่งของตลาดหุ้นในโซนตะวันตกค่ะ ฝั่งยุโรปนะคะ ก็ปิดตลาดไปที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่จุดหก จุดนะคะ ก็ ความ เมื่อวันศุกร์เนี่ยมีความมีการเจรจาเกี่ยวกับความขัดแย้งใน ยูเครนเล็กน้อยนะคะ ก็เลยทำให้มีช่วยหนุนให้ตัวสต็อกยุโรปหกร้อยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ถ้าเทียบรายสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยค่ะ ในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็ดัชนีทั้งสามดัชนีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ได้มากที่สุดตั้งแต่พฤศจิกาหกสาม เช่นเดียวกันค่ะ โดยดาวโจนส์เนี่ยบวกไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดัชนีปิดที่ สามหมื่นสี่พั เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ จุดค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดัชนีปิดที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสาม จุดค่ะ แล้วก็ NASDAQ เองเนี่ยก็บวกไป แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จุดค่ะ ก็ โฟลว์เงินเริ่มเข้ามาในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ก็เลยเป็นหนุนตัว NASDAQ ให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่เข้ามากระทบตัวสหรัฐเนี่ยคือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ที่มีหลังการประชุมเนี่ยถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวลเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็เลยช่วยหนุนให้ตัวดัชนีทั้งสามดัชนีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ในฝั่งของตลาดทองคำนะคะ ก็การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยก็ไปกดดันให้ตัวทองคำสัปดาห์ก่อนนะคะ ปรับร่วงลงไปตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ก็ร่วงลงไปประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ร่วงลงหนักที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีก่อนค่ะ ก็เป็นทิศทางที่สวนกับทางตลาดหุ้นนะคะ ขณะที่ปัจจัยหนึ่งที่กดดันทองคำเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการแข็งค่าของตัวดอลลาร์ด้วยนะคะ โดยดัชนี Dollar Index เนี่ยก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองสามหกศูนย์ ค่ะ ในฝั่งของน้ำมันนะคะ ก็เป็นอีกสัปดาห์ที่ราคาน้ำมันปรับตัวลงลงค่ะ โดยตัว ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนเมษายนนะคะ ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ก็ลดลงไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตัว Brent ส่งมอบเดือน เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ ก็ ลดลงไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปิดลดลงไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ก่อนนะคะ โดยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ก็การซื้อขายในตลาดน้ำมันยังคงเป็นไปอย่างค่อนข้างผันผวนนะคะ ก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับความตึงตัวในตลาดน้ำมันหลังจากที่รัสเซียถูกคว่ำบาตรเรื่องการส่งออกน้ำมันนะคะ แล้วก็ จะความผันผวนเนี่ยยังคงอยู่ต่อเนื่องนะคะ เพราะว่า ทางฝั่งดีมานด์ตอนนี้เนี่ยก็บางคนก็กังวลว่าการที่จำนวนผู้ติดเชื้อในจีนปรับสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้มีความกังวลเกี่ยวกับด้านอุปสงค์หรือเปล่านะคะ อุปสงค์น้ำมันจะลดลงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เลยไปกดดันฝั่งตัว ราคาน้ำมันด้วยนะคะ ให้ปรับตัวลงลงในสัปดาห์ก่อน แล้วก็ทางสหรัฐเองเนี่ยตอนนี้ก็มีการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียทำให้รัสเซียไม่สามารถส่งออกน้ำมันต่างๆได้ด้วยนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ต่อมาอัปเดตข่าวที่สำคัญนะคะ ก็ปัจจัยสำคัญหลักๆสัปดาห์ก่อนก็คือเป็นการประชุมของธนาคารกลางหลายแห่งเลยนะคะ เริ่มจากสหรัฐก่อนก็ทางเฟดเนี่ยนะคะ ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นค่ะ ขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้นะคะ แล้วก็เป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกตั้งแต่ธันวาคม หกสิบเอ็ด ด้วยค่ะแต่ว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีการเปิดเผยตัว dot plot หรือว่าแผนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะข้างหน้าด้วยนะคะ ซึ่ง ตัว dot plot เนี่ยก็บ่งชี้ว่าทางเฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหกครั้งในปีนี้นะคะก็เฟดเหลือการประชุมในปีนี้อีกหกครั้งพอดีก็แปลว่าทุกๆครั้งที่มีการประชุมเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะหรือว่าอาจจะมีการขึ้นมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละครั้งของการประชุมค่ะซึ่งก็ต้องรอดูนะคะซึ่งก็ภาพรวมเนี่ยจะทำให้สิ้นปีนี้เนี่ยตัวอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วทางเฟดเนี่ยก็มีการตั้งเป้าหมายดอกเบี้ยนโยบายการเงินระยะยาวในในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งระดับนี้เนี่ยเป็นระดับที่สูงกว่าตลาดคาดนะคะแล้วก็มากกว่าดอกเบี้ยนโยบายระยะยาวในระดับปกติที่เฟดเคยกล่าวไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่หลักๆเนี่ยทางเฟดเนี่ยก็ชี้แจงว่าเพื่อป้องกันการเงินเพื่อเพื่อดึงเงินเฟ้อลงมานะคะ ก็ หลังที่หลังจากที่มีการเปิดเผยหรือผลการประชุมต่างๆเหล่านี้ออกมาเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยฝั่งดัชนีของสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลงลงค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวลที่ออกมา พูดค่อนข้างชัดเจนนะคะทำให้ตลาดปรับขึ้นไปได้ค่ะเขาก็ในแถลงการเนี่ยก็พูดถึงว่าจะมีความน่ากังวลไหมนะคะที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะแบบนี้นะคะก็ทางนายเจอโรม พาวเวลก็พูดชัดเจนว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็มีจุดประสงค์นะคะเพื่อควบคุมเงินเฟ้อให้ให้ลดลงมาหลังจากที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นไปเหนือเป้าหมายของเฟดเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นนะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะรับมือกับการที่เฟดเนี่ยจะเริ่มใช้นโยบายคุมเข้มการเงินแบบนี้ค่ะแล้วก็ สงครามในยูเครนแล้วก็การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะมีการสร้างความไม่แน่นอนต่อเศรษฐกิจสหรัฐได้นะคะแล้วก็ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยมันก็จะยิ่งไปเพิ่มแรงกดดันต่อเงินเฟ้อด้วยค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่หลายฝ่ายจับตามองนะคะก็เป็นในเรื่องของการปรับลดงบดุลของเฟดค่ะก็ในการประชุมครั้งล่าสุดยังไม่ได้มีการปรับลดงบดุลนะคะแต่ว่าก็ให้เราติดตามว่าอาจจะมีการปรับลดในการประชุมครั้งหน้าซึ่งเป็นในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ด้านมุมมองเศรษฐกิจนะคะในฝั่งเงินเฟ้อเนี่ยก็มองปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะโดยมองว่าน่าจะอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะจากเดิมที่เคยคาดกันไว้ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มองว่าน่าจะเริ่มลดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะในฝั่งของเศรษฐกิจหรือว่าการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็มองว่าปีนี้น่าจะอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มองว่าอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ปัจจัยดังกล่าวนะคะก็เป็นปัจจัยที่ยังคงต้องติดตามต่อเนื่องค่ะอย่างสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีถ้อยแถลงของประธานเฟดหลายแห่งเลยออกมาพูดเกี่ยวกับมุมมองหลังจากปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะคะว่าทิศทางหรือว่าจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่ง มีมีทางโฆษกโฆษกกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะก็ออกมาพูดถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดว่าทางเฟดเนี่ยได้ดำเนินการอย่างค่อนข้างเหมาะสมแล้วนะคะในการใช้นโยบายเงินนโยบายการเงินที่เข้มงวดแล้วก็ส่งส่งสัญญาณถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายของธนาคารกลางใหญ่ๆอย่างสหรัฐเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงสำหรับประเทศตลาดเกิดใหม่นะคะที่ต้องพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์ซึ่งก็ต้องรอดู ผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นกันต่อไปค่ะขณะที่ธนาคารกลางอื่นๆนะคะมีอีกหลายธนาคารที่ออกมาที่มีการประชุมในสัปดาห์ก่อนนะคะซึ่งทิศทางเนี่ยมุมมองทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อนข้างคล้ายกันนะคะคือมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มจะปรับเพิ่มขึ้นจากวิกฤตความไม่แน่นอนในเรื่องของสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะแต่ว่าแนวทางการดำเนินนโยบายเนี่ยก็ค่อนข้างแตกต่างกันไปค่ะในฝั่งของเอเชียแล้วก็ฝั่งของชาติตะวันตกนะคะเดี๋ยวเริ่มที่อังกฤษก่อนอังกฤษเนี่ยเป็นชาติที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วในครั้งก่อนนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยการประชุมในครั้งนี้เนี่ยธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี เนี่ยก็มีมติที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ปรับขึ้นมาติดต่อกันสามครั้งแล้วตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยของอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยของอังกฤษเนี่ยกลับสู่ระดับก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือเป็นธนาคารกลางแห่งแรกๆเลยที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยกลับไป ใน ระดับระดับเดียวกันกับก่อนเกิดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ความกังวลหลักๆก็คือในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยค่ะก็คือเงินเฟ้อของอังกฤษเนี่ยพุ่งขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมนะคะแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็เป็นระดับสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีนะคะแล้วก็สูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลาง บี โอ อี ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็เลยต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อมา สกัดตัวเงินเฟ้อตรงนี้นะคะขณะที่ธนาคารกลางยุโรปก็มีการประชุมเช่นกันนะคะแต่ว่ามีมติคงอัตราดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์ที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ แต่ว่า อี ซี บี เนี่ยมีถ้อยแถลงส่งสัญญาณที่จะยุติการซื้อพันธบัตรในไตรมาสที่สามค่ะซึ่งเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก่อนก่อนหน้านี้นะคะซึ่งก็น่าจะเป็นการปูทางสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้เพื่อสกัดเงินเฟ้อด้วยค่ะหลังจากเงินเฟ้อของยุโรปในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเป้าหมายของทาง อี ซี บี เช่นกันค่ะ ขณะที่ฝั่งเอเชียนะคะอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีถ้อยแถลงหรือว่ามีทิศทางที่จะบ่งชี้ว่าจะมีการคุมเข้มนโยบายการเงินในเร็วๆนี้ค่ะก็ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามกับฝั่งของชาติตะวันตกเลยนะคะ โดยทางธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยก็ระบุว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่ระดับต่ำกว่าเป้าหมายนะคะ แล้วก็วิกฤตการยูเครนเนี่ยน่าจะเข้ามาเพิ่มความไม่แน่นอนให้กับแนวโน้มของเศรษฐกิจญี่ปุ่นด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฝั่งเอเชียมีของธนาคารกลางไต้หวันนะคะ ที่เซอร์ไพรส์ตลาดโดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะตอน โดยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีที่ไต้หวันมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ หลักๆก็มาจากความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ ก็สัปดาห์ก่อนมีประชุมอีกธนาคารกลางนึงนะคะ เป็นการประชุมของธนาคารกลางรัสเซียค่ะ ก็รัสเซียเนี่ยมีมติคงอัตราดอกเบี้ยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะคะ หลังก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับขึ้นจาก เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มา อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากความกังวลในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนค่ะ ก็สถานการณ์รัสเซียยูเครนตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดของสงครามในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งความขัดแย้งดังกล่าวเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ แม้ว่าจะมีการเจรจากันไปหลายครั้งแล้วเนี่ย แต่ก็ยังคงเห็นการสู้รบหรือว่าการบุกยูเครนของรัสเซียอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยรัสเซียได้มีการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินชัยนะคะ ใส่ยูเครนเป็นครั้งแรก ซึ่งก็เป็นอาวุธ อาวุธตัวนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่เร็วเหนือเสียง แล้วก็ยังไม่เคยถูกใช้ในในการรบครั้งนี้เลยนะคะ ซึ่งในฝั่งของยูเครนเนี่ยก็ออกมาอยากจะมีการเรียกร้องให้มีการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียนะคะ ซึ่งก็ต้องเป็นปัจจัยที่ยังคงต้องติดตามต่อเนื่องค่ะ แล้วก็อีกความกังวลหนึ่งนะคะ ที่หลายฝ่ายกังวลคือการผิดนัดชำระหนี้ของรัสเซียค่ะ แต่ว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ยรัสเซียเนี่ยได้ออกมาชำระดอกเบี้ยพันธบัตรสกุลเงินดอลลาร์สองชุดนะคะ วงเงิน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นการช่วยคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับความสามารถในการ ชำระหนี้ของรัสเซียนะคะ หลังจากที่รัสเซียเนี่ยถูกคว่ำบาตรโดยชาติตะวันตกค่ะ ซึ่ง เอส แอนด์ พี เนี่ยก็ได้ออกมาปรับลดความน่าเชื่อถือของรัสเซียลงสู่ระดับ ซี ซี จากระดับ ซี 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 ลบนะคะ หลังจากที่มีรายงานว่ารัสเซียเนี่ยกำลังเผชิญความยากลำบากในการชำระหนี้พันธบัตรสกุลเงินดอลลาร์ที่จะครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวยังคงต้องคอยติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่ามีผลต่อตลาดค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ในฝั่งของไทยเราเองนะคะ ก็ สัปดาห์ก่อนเนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นถูกพูดถึงกันเนี่ยก็เป็นเป็นประเด็นในเรื่องของการจะมีการปรับขึ้นค่าไฟนะคะ ก็ทางกกพ.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงานในฐานะเนี่ยก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าจะมีมติปรับปรับเพิ่มค่าไฟผันแปรค่ะ ภาพรวมเลยเนี่ยก็คือจะมีการปรับขึ้น จากเดิม สามจุดเจ็ดหก บาทต่อหน่วยเนี่ยทำให้จากนี้เนี่ยประชาชนต้องจ่ายเงิน สี่ บาทต่อหน่วยค่ะ หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยที่มีการปรับขึ้นค่าไฟเนี่ยก็หลักๆก็มาจากในฝั่งของสงครามรัสเซียยูเครนด้วยนะคะ ก็ ก๊าซธรรมชาติต่างๆเนี่ย จะมีน่าจะมีการปรับขึ้นราคาก็เลยทำให้มีแนวโน้มค่าไฟเนี่ยยังจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็มีมติที่จะขึ้นราคาแก๊สหุงต้มอีกเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงราคาสินค้าอื่นๆนะคะมีการพูดถึงราคาข้าวต่างๆที่มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันก็ไปกระทบถึง พวกสินค้าโภคภัณฑ์หลายหลายสิ่งเลยนะคะซึ่งก็กระทบมาอย่างไทยในเรื่องของราคาสินค้าด้วยก็ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะยังกระทบต่อระดับเงินเฟ้อของไทยแล้วก็กำลังซื้อของผู้บริโภคในปีนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยฉุดรั้งหนึ่งเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยด้วยค่ะ ก็ขณะที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยนะคะตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นนะคะจำนวนโดยเฉพาะในการตรวจ เอ ที เค ต่างๆค่ะแต่ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยจะมีการประกาศเป็นโรคประจำถิ่นของจะเปลี่ยนให้โควิด สิบเก้า เนี่ยกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะคะซึ่งก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปค่ะซึ่งเดือนหน้าก็จะเป็นในเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะจะมีมาตรการหรือว่ามีอะไรออกมาให้ให้อัปเดตกันเพิ่มเติมค่ะ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะในฝั่งของข้อมูลเศรษฐกิจเนี่ยจะค่อนข้างเบาบางลงจากสัปดาห์ก่อนแล้วนะคะหลักๆเนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลในส่วนของ พี เอ็ม ไอ เบื้องต้นของแต่ละสัปของแต่ละประเทศนะคะอย่างเช่น อี ยู อังกฤษที่จะมี การรายงานออกมาค่ะรวมถึงในฝั่งของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดหรือว่ามุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ยังคงต้องติดตามต่อเนื่องนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีถ้อยแถลงของนายเจโรมพาเวลที่จะออกมาแถลงเกี่ยวกับมุมมองเศรษฐกิจต่างๆด้วยรวมถึงมีประธานเฟดเนี่ยหลายๆสาขาที่จะออกมาพูดในสัปดาห์นี้นะคะก็รอดูว่าหลังขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยเขาจะมีมุมมองยังไงกันต่อค่ะขณะที่ไทยเรานะคะสัปดาห์นี้มีตัวเลขการส่งออกในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะประกาศออกมาค่ะแล้วก็ติดตามประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะก็อาจจะมี มาตรการหรือว่าอะไรออกมาเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าราคาสินค้าก็ปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ประเด็นที่ตลาดยังคงจับตามองก็ยังคงเป็นในเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครนอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็สำหรับค่าเงินบาทค่ะในสัปดาห์นี้ก็มองว่าอยู่ในกรอบ สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ค่ะจากสัปดาห์ก่อนที่อ่อนค่าลงสุดต่ำสุดในรอบสองเดือนนะคะก็สำหรับเช้าวันนี้ค่ะตลาดหุ้นเอเชียนิเคอิเปิดขึ้นมาค่อนข้างสดใสนะคะขณะที่ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นจากวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่เช้านี้ต้องรอดูนะคะก็จีนเนี่ยจะมีการแถลงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี แอล พี อาร์ ประเภทหนึ่งปีและห้าปีค่ะเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้เกี่ยวกับนโยบายการเงินของจีนค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะทุกท่านสามารถติดตามวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจกับเราได้สามช่องทางด้วยกันค่ะทาง Facebook Live Clubhouse แล้วก็ YouTube ของ KResearch Center หรือว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะประจำทุกๆสัปดาห์ในวันจันทร์ในเวลา แปดโมงครึ่งค่ะสำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ